เจ๋งอ่ะ อ้าวแพ้เหรอ เราแพ้ แพ้แล้ว
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวัน
อิจฉามาพูดเลยแต่ไม่รู้ อิ
มาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า
สมหน้า
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง
ฮะ ต้องแปดร้อยเคนู่น
มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด
ก็ดีก็ดีเออเออ
จะหายไปกรวยไตจะกลับ
งาน
จะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
โอ้ยการมันดีอ่ะ
สมองจะแล่นปรี
มาทำเป็นตกใจเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ไอ้พวกที่เล่นไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูตัดออกแน่ แข็งสุดอ่ะ ตัดออกแน่
อะไรอ่ะไม่จ่ายตังค์เราได้ไปเที่ยวอีกเป็นไร ทำไมเขาสนับสนุนให้คนโกงเหรอแล้วยังได้ไปเที่ยวอีกบุ๊ หุยตั้งสี่ตั้งสามเอ็มอะโด
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว
อะโด เรื่องของมัน
ต่อจากนั้นก็
เดี๋ยวชนะให้ดูรู้เรื่อง
สะบัดแขน
อะไรวะได้บินอีกแล้วโอ้
ซ้าย
เอาเด็
ขวา
มาเดมา อ่ะถ้าแพ้นะ ถ้าแพ้นะ ก็แพ้
ลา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 
แต่โทษทีว่าแบบ
ลาลา
ชนะ
ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
ฮัลโหลครั้งแรกที่จะกลับมาเล่น รู้ไว้ด้วยว่ากาก
จับเตารีด
ไปฝึกมาใหม่นะ
เอวไปด้วย
สวัสดีค่ะ
เหมือนอยากย้ายไหม
บิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด
อยากย้ายอยากย้าย
บิดบิด
คนไหน ทำไมอ่ะ
On the roof!
Hey everyone.
เอาเสือก เอาเสือก
บิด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 
กูไม่ได้ทำยายกูเล่นเกม
ลาลา
รักเลิกเหรอบัว หน้าเหมือนหมาอะเปียเปอร์แหละวะทำไมกูติดพูดแบบว่ามันคำสร้อยอ่ะมีความตอแหล
มีความตอแหล
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบ
เร็ว เวลาจะหมดอยู่แล้วหมดแล้วด้วย
ยกขาสูง
อะไรอ่ะขอซื้อไปแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมเกมขี้โกงอย่างเงี้ย เฮ้ยมันยังไม่มีบ้านเว้ยทีมมันไม่มีบ้านอีพวก homeless อี homeless อ่ะ not double ซื้อไปเลยเอาไปเลยซื้อสร้างแลนด์มาร์ค อุ้ยอุ้ยฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อ่าพูดแบบพละไงสำเนียงพละไงฟอมฟอม
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก ลาลาลา ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบก
ทำดีทำดีเฮ้ย